พี่น้อง เพิ่นคือว่าเพิ่นสิบ่มาเพิ่นทำสัญญากับ ลูกไว้แล้ว แม่ สวัสดีค่ะ คือว่าสิบ่ได้มาคั่นนั่น
แม่อยากมา
คือว่าเฮ็ดสัญญากับลูกไว้แล้วว่าสิบ่มา
เออว่าสิบ่มาแล้วมาหังได้มา
เอาคือได้มา
มันมีแนวสิมาล่ะแม่จังมา
<laughs> เมื่อเช้านี้เว้ากับเฮาว่าจังใดก็บ่ได้มาแท้บ่ได้มาแท้พี่น้องเบิ่งคนบ่ได้มาพี่บิ๊กคือถ่ายรูปลงคือนอนแอ่แล่คักแท้เมื่อเช้านี้
นอนเอ๊ะ
เขาว่าไปฟังลำจนว่าอั่นหมอลำกินตาว่าซั่น <laughs> พี่น้อง วาย
หมอ
เบิ่งเบิ่ง
หมอลงมา
เบิ่งคนว่าสิบ่ได้มา โอ้วันนี้มีนมจีนบ่แม่
ค่ะ
น้ำจาน โอ้โห โอ้โห หนูต้องไปหาถ้วยมาแล้ว
ใส่เล็กหรือว่าจะใส่หม้อไหม
<laughs> พ่อได้หัวพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มาแน่นอนเหรอพี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปมื้อเช้านี้เด้อฮ่าฮ่าฮ่า